บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับผู้น้องพี่น้อง ผู้ฟังทุกท่านครับก็พบกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงรายการของวิถีแห่งอัลกุรอาน ซึ่งก็เช่นเคยนะครับเราจะได้นำ บัญญัติหรือโองการที่อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน แล้วก็เราสามารถที่จะ เชื่อมั่นได้เลยว่า แนวทางดังกล่าวนั้นเราสามารถนำมาใช้ใน การดำเนินชีวิตแล้วก็จะพบกับความถูกต้องหรือว่าความดีงาม นั่นเองนะครับ สำหรับในวันนี้ก็จะพาท่านพี่น้องมาดูใน โองการ ที่30นะอายะที่30ซึ่งอยู่ในซูเราะห์ อัลอิสรานะครับ พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ว่า อินนะร็อบบะกะยะบัสุตุริสกอลิมันยะชา วะยักดิร อินนะฮูกานะบิอิบาดิฮิ คอบีรัมบะซีรอ นั่นก็เป็น อายะอัลกุรอานอายะที่30อยู่ในซูเราะห์ อัลอิสรานะครับ เราก็จะมาดูความหมายนะครับ ว่าในโองการนี้พระองค์ได้กล่าวว่าอย่างไรบ้าง พระองค์เราได้กล่าวไว้ว่าอินนะร็อบบะกะแท้จริง พระผู้เป็นเจ้าของพวกของท่าน ยาบสุตุริสกอพระองค์จะทรง แผ่ริสกี ให้ไปถึง ใครก็ได้นะ ลิมันยาชา กับผู้ที่พระองค์นั้นประสงค์ ก็หมายถึงว่า พระองค์จะเป็นผู้ที่แผ่ ริสกี จนไปถึงใครก็ได้ที่พระองค์ประสงค์วายักดิรหรือพระองค์จะจำกัดไว้ ไม่ให้ไปถึง ก็ได้ อินนะฮูกานะบิอิบาดิฮิ คอบีรอนะ แท้จริง พระองค์อัลเลาะห์นั้น คือผู้ทรง รอบรู้ในรายละเอียด คอบีรอน แล้วก็บาซีรอคือทรงเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างของ บรรดาบ่วงบ่าวบิอิบาดีฮี บรรดาบ่วงบ่าวของพระองค์พระองค์รู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนะครับ ในโองการนี้นะที่บอกว่า มีส่วนนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต นะก็ตรง คำว่า ริสกีก่อนนะครับ คำว่าริสกีนั้น ภาษาอาหรับเรียกว่าอาริสกุ นะซึ่งเราก็มักจะคุ้นเคยกับคำคำนี้แล้วก็มักจะเรียกกันแบบ ทับศัพท์นะว่าริสกีเช่นคนออกมาขอริสกี คนวันนี้ได้ริสกีดี มากมายอะไรต่างๆเราก็จะพูดกันทับศัพท์อย่างนี้ แต่ตัวคำว่าริสกุนะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าริสกีนั้นนะ ก็หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ เราจะ ใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา มันคือปัจจัยนะครับที่ทำให้เรานั้นมีชีวิตอยู่ได้เราก็เรียกสิ่งเหล่านั้นว่าริสกีนะครับ เพราะฉะนั้นริสกีอาจจะเป็นเรื่องของอาหาร นะหรือว่า สิ่งที่เราจะต้องใช้ใน เป็นความจำเป็นในการดำเนินชีวิตของเราจะเป็นอาหารหรือเป็นน้ำ เครื่องดื่มใช่ไหมหรือว่าเสื้อผ้า อะไรต่างๆที่เราจะต้องใช้เนี่ย ทีนี้คำว่าริสกีนั้นแต่เดิมก็หมายถึงตัวของ ปัจจัยสิ่งของต่างๆนะอย่างที่เขาบอกว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้เรามีปัจจัยสี่ มีอาหารมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอมายุคหลังเนี่ย ตัวริสกีที่จะได้มาเนี่ย มันก็มักจะต้องใช้เงินไปซื้อ เหมือนอย่างเมื่อก่อนเนี่ยในอดีตเนี่ย เราจะ กินอาหารใช่ไหมอาหารคือริสกีเนี่ย เราก็อาจจะปลูกข้าวเพาะปลูกผัก แล้วก็ไปเก็บมากินโดยที่ไม่ต้องใช้เงิน นะเราอาจจะเลี้ยง เป็ดไก่เลี้ยงปลาหรือออกไปล่าสัตว์ แล้วก็เราก็ได้เนื้อ มากินเป็นอาหาร เราปลูกผลไม้ปลูกต้นไม้แล้วเราก็เก็บเกี่ยวเอามากิน ก็ได้เป็นริสกีอย่างนี้นะครับอาจจะมองดูว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเงิน แต่พอมายุคหลังปัจจุบันเนี่ย เราก็ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าเราทำงาน เพื่อให้ได้เงินมา และจากเงินเนี่ยเราก็ซื้ออาหารซื้อข้าวซื้อผลไม้ซื้อน้ำซื้ออะไร พวกคนในยุคของเราหลังๆเนี่ย ก็จึงมักจะมองว่าริสกีก็คือเงิน คนมาขอริสกีก็คือมาขอเงิน ออกแสวงหาริสกีก็คือแสวงหาเงิน ทำงานเพื่อหาริสกีก็คือเพื่อให้ได้เงินมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คงทำความเข้าใจว่าริสกีนะจริงๆมันก็คืออะไรต่างๆที่เราใช้ในชีวิตของเราในการที่เราดำเนินชีวิตนี่แหละที่มันจำเป็นเนี่ย นะแต่ว่าระยะหลัง <coughs> ไอ้สิ่งต่างเหล่านั้นที่ว่าจำเป็นและจะได้มาเนี่ยมันก็คือได้มาด้วยการเอาเงินไปแลกเปลี่ยนไปซื้อ ผู้คนในยุคของเราเนี่ยก็จึงมาเข้าใจว่าริสกีก็คือเงินที่เราต้องใช้นี่เองนะครับ ทีนี้เราเกิดมาเราไม่มีทั้งเงินทั้งริสกีอะไรเนี่ยเราไม่มี แต่เวลาเราเกิดมาแล้วเนี่ย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ ยับสุตุริสกอนั่นก็คือว่าแผ่ความเมตตาของพระองค์ทำให้ริสกีที่พระองค์กำหนดไว้เนี่ย ได้มาถึงเรานะครับ ได้มาถึงเรา เพราะนั้น ทุกสิ่งอย่างที่เราได้เนี่ย เราควรจะต้องรับรู้ว่าในโองการเนี่ยเราบอกว่าพระองค์คือผู้ที่ ทำให้มันมาถึงเรา ในขณะที่เราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะเราก็ต้อง ขยับไปหาริสกีด้วย นะ เพราะนั้นเมื่อคนอยู่เฉยๆจึงไม่ได้อะไร ก็จึงต้องนะขวนขวายทำงานออกใช้เรี่ยวแรงอย่างเช่นสมัยก่อนก็คือ อยากจะมี เนื้อก็ต้องออกไปล่า หรือว่าต้องเลี้ยงสัตว์ ต้องเชือด นะอยากจะมีผักผลไม้ต้องปลูกต้องใช้เรี่ยวแรง มาปัจจุบันก็ต้องซื้อหามานะครับ ดังนั้นริสกีต่างๆที่จะมาถึงเราเนี่ยด้วยการที่พระองค์เรา ได้ จัดการ ให้ริสกีนั้นได้มาถึงในขณะที่เราเองก็ต้อง แสวงหา ทีนี้ไอ้ตรงแสวงหาเนี่ยทุกคนทำในการดำเนินชีวิตของเรา มันก็ปรากฏว่า ในเวลาที่เราได้ทำงานได้แสวงหาริสกีเนี่ย นะและพวกเราก็ยับสึริสก่อนลิมายาชาคือแผ่ให้ริสกีนั้นได้มาถึงเรา ตามที่พระองค์กำหนดไว้นะเราก็เป็นผู้ที่ได้รับริสกี จากพระองค์อัลลอฮ์นะมันก็จะมีประเด็นตรงที่ว่าเราหลงลืมหรือเราหลงประเด็น คือเราไปคิดว่า ไอ้ที่เราได้เนี่ย มันเป็นความสามารถของเรา นะเป็นความเก่งของเราเป็นความขยันของเรา เราจึงได้รับนะครับ เพราะฉะนั้นโองการในอายะเนี่ยจึงเตือนสติเราว่าอินนาร็อบบะกะพระผู้เป็นเจ้าของท่านต่างหากแหละ ที่แท้จริง ยาบัสตุริสกอ ที่ทำให้ริสกีนั้นมาถึงแผ่มาจนถึงท่านนะ ลิมายาชาสำหรับพระองค์ประสงค์แสดงว่าที่เราได้พระองค์ประสงค์นะครับ ประสงค์ให้เราได้แล้วก็ต่อด้วยคำว่าวยักดิร และที่พระองค์สกัดไว้หรือว่า จำกัดเอาไว้ว่าไม่ให้มันถึงก็คือจะไม่ได้ ดังนั้นเราดำเนินชีวิตจึงต้องไม่หลงประเด็น ว่าเวลาเราได้เนี่ยไม่ใช่เพราะเราเก่ง ไม่ใช่เพราะเราเก่งหรือเรามีความสามารถแต่เราได้เพราะพระองค์นั้นแผ่ ให้มาถึงเรา นะครับดังนั้นเราจึงต้องอะไรครับมีการชุกรหรือมีการขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ และในยามที่พระองค์บอกว่ายักเด็ดนะพระองค์จำกัดไม่ให้มันมาถึงเรา นะครับ นะเราก็ต้องอะไรครับ ไม่ใช่ไปท้อแท้ ไปตัดพ้อว่าเรามันไม่ดีอะไรต่างๆแต่ว่าพระองค์ไม่กำหนดให้เป็นริสกีของเราเราก็ไม่ได้ นะเราก็ ต้องขอ วิงวอนขอดุอาเพราะฉะนั้นในการที่เราจะ ดำเนินงานอะไรต่างๆที่เราออกแสวงหาเนี่ย มันก็ต้องควบคู่กับการ ขอวิงวอนขอด้วยนะเพราะฉะนั้นคนที่จะออกทำมาหากินคนที่จะค้าขายคนที่จะทำอะไรแสวงหาริสกีเนี่ยก็จะขอนะขอต่อเราว่าให้เราได้รับ ริสกีด้วยเถิดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องจะได้หรือไม่ได้จึงไม่ใช่ความเก่งของเราเราอย่าไปหลงประเด็นนะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีอะกีดะห์ในด้านนี้ นะก็จะหลงพอหลงว่า เรามันเป็นความเก่งเป็นความสามารถของเราแล้วดิ้นรนเราหาไม่ได้ ก็หลงไปข้อก้าวที่หนึ่ง ว่ามันเป็นของเรา นะครับว่าเราเป็นคน หามาได้ ก้าวที่สองที่จะดำเนินต่อไปก็คือ พอเราคิดว่ามันเป็นความสามารถของเรา เป็นความเก่งของเราแล้วเราคิดว่าทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นของของเราเราเป็นเจ้าของ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของนี้เราจะทำอะไรก็ได้หรือเราจะหวงแหนไม่แบ่งปัน ก็ได้เพราะมันเป็นของของเราเราหามาได้ ก็เป็นการคิดที่ไม่ถูกอีก เพราะฉะนั้นในคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ยจึงแก้ตั้งแต่ก้าวแรก โดยบอกว่ามาจากอัลลอฮ์เป็นของอัลลอฮ์ นะ ไม่ใช่ของเรานะครับ เมื่อไม่ใช่ของเราเราจึง เป็นเพียงผู้ ที่พระองค์เราหยิบยื่นมาให้เพื่อให้ใช้ประโยชน์หรือดูแล ดังนั้นเมื่อเราไม่ใช่เจ้าของเนี่ยเราจึงต้องฟัง ต้องดู ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของ ทรัพย์สินริสกีต่างๆเหล่านี้กำหนดอะไรเช่นกำหนดว่าเมื่อมีต้องจ่ายซะกาต เมื่อมีต้องแบ่งปัน ต้องให้ความช่วยเหลือคนที่แย่กว่าเรา ต้องบริจาคอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะถือว่าอะไรก็ตามมันไปในหนทางของอัลเลาะห์ที่กำหนดไว้เลี้ยงดูครอบครัว จ่ายไปในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ แสวงหาความรู้หรือว่าช่วยเหลือแบ่งปันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการใช้ริสกีเนี่ยที่พระองค์ทำให้มันมาถึงเราเนี่ยใช้ไปในทางที่ถูกต้องนะครับใช้ไปในทางที่ถูกต้อง ซึ่งจะทำให้เราคิดว่านี่มันไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้นเราต้องทำตามที่ เจ้าของของทรัพย์สินของริสกีนั้นนะ ทรงกำหนดไว้ มีต้องจ่ายซะกาตต้องบริจาคต้องช่วยเหลือแบ่งปันถ้ามีต้องใช้ในทางที่ถูกต้องใช้เลี้ยงครอบครัวใช้ อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่มันเป็น วิถีในการดำเนินชีวิตของคนมุสลิมเขามีหลักอากีดะห์มีความเชื่อในลักษณะอย่างนี้นะครับ และในขณะเดียวกันในยามที่ไม่ได้ ริสกีไม่ถึง นะอย่างที่ผมบอกว่าวายักดิส ไม่ถึงเวลาไม่ถึงคนมุสลิมนะที่เขามีอากีดะห์ยึดมั่นเขาก็จะไม่มัวแต่เศร้าโศกเสียใจตัดพ้อว่าทำไมไม่ได้ว่าอ่ะอันนี้ไม่ใช่ริสกีของเราเพราะไม่ได้กำหนดไม่ได้แผ่มาให้มันมาถึงเราเราก็ไม่ได้ เมื่อไม่ได้เราก็วิงวอนขอแล้วก็ ขยับที่จะ แสวงหาต่อไปเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ของเรามันไม่ถึงก็อันใหม่ ครั้งนี้มันไม่ถึงก็ครั้งต่อไป อย่างนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นสิ่งยืนยันว่าเราต้องใช้หลักนี้ในการดำเนินชีวิต นะครับแล้วเราก็จะไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังไม่หลงระเริงดีอกดีใจจนลืมไปว่าอะไรเป็นอะไรนะครับนี่ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวชี้ให้เห็นว่า เมื่อพระองค์แผ่ริสกีมาถึงเราก็ได้และเพื่อพระองค์จำกัดเอาไว้เราก็จะไม่ได้เนี่ย นะไม่ใช่สิ่งที่เป็นความเก่งกาจความสามารถของเรา นะครับนั่นก็คือเราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยที่เป็นงานเช่นเราค้าขายเนี่ยก็มีคนอื่นค้าขายเหมือนกับเรา นะบางทีร้านอยู่ใกล้ๆกันบางทีอะไรต่างๆทีนี้เราขับรถก็มีคนอื่นขับรถเหมือนกับเรารับจ้างนะเราขับมอเตอร์ไซค์ก็มีคนอื่นขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกับเราแต่ทำไมแต่ละคนยังได้ไม่เท่ากัน แต่ละคนเนี่ยได้ไม่เท่ากันนั่นก็คือริสกีครับ ที่เรากำหนดแล้วก็แผ่มาให้มันมาถึงเนี่ย ไม่เท่ากัน เพราะนั้นไม่ได้อยู่ที่ความเก่งว่าเอ๊ะฉันขี่มอเตอร์ไซค์ได้ฉันขับรถได้ฉันขายของได้ แล้วก็มันจะต้องได้เสมือนเหมือนกันทำเหมือนกัน นะแต่ว่ามันบางทีได้ไม่เหมือนกัน นะอันนี้แหละแสดงว่าไม่ได้อยู่ที่เราเพราะว่าถ้าหากว่าอยู่ที่เราอยู่ที่มนุษย์แน่นอนทุกคนคงกำหนดให้ตัวเองได้มากๆได้ตลอด นะครับแต่นี่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อมีวันหนึ่งขายได้ดีขายไม่ได้ดี วันหนึ่งหาได้เยอะวันหนึ่งหาได้น้อยต่างๆไม่เท่ากันเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าไม่ได้อยู่ที่เรา แต่อยู่ที่พระองค์เรากำหนดให้กับเราต่างหากว่าเราจะได้มากหรือได้น้อยเพราะนั้นเราจึงต้องและ ขอบคุณชุกรต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ในโองการที่ ช่วงท้ายที่บอกว่าอินนะฮูกานะบิอิบาดิฮิคอบีรอนบาซีรอ แต่แท้จริงพระองค์เรานั้นก็คือผู้ที่ทรง รอบรู้แล้วก็เห็น อย่างหมดจด ในทุกสิ่งทุกอย่างกับบรรดาองค์บ่าวของพระองค์ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องใช้ในการดำเนินชีวิตของเราด้วยหลักการเชื่อมั่นมีกระดาว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้านั้นเนี่ย คือผู้ที่รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรา เป็นอยู่ นะคอบีรเนี่ยคือไม่ใช่รู้ธรรมดา รู้แบบรายละเอียดทั้งหมดเลย นะบาซีรพระองค์ทรงเห็นทุกอย่างทั้งหมดเลย นะครับเพราะนั้นจึงไม่มีสิ่งใดที่ ปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าใช้แผนการแยบยล ยักย้ายถ่ายเทยักยอกอะไรแล้วคิดว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่รู้นะครับ ในโองการตรงนี้จึงมา เป็นแนวทางให้กับเราว่า ถ้าเราแสวงหาริสกีไป แต่ว่าเป็นการแสวงหาใน หนทางที่ไม่ถูกต้อง นะอย่างเช่นคนไปขโมยเนี่ยก็อยากได้เงิน นะก็บอกว่าเนี่ยขโมยมาได้เป็นริสกีอันนี้ไม่ใช่ นะ ไปแอบ คดโกงยักยอก ก็ไม่ใช่ นะ หรือว่าเป็นคนค้าขายไปคดโกงเขา แล้วก็บอกว่านี่คือริสกีก็ไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่แอบทำหรือว่าปิดบัง พระองค์เราทรงและขอบีรอนรอบรู้ และก็บาซีรอ ทรงเห็นทั้งหมดแหละ นะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มาตีกรอบให้กับบรรดาคนมุสลิมที่มีหลักอะกีดะห์ความเชื่อ อย่างถูกต้องเนี่ยเขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรในเรื่องเกี่ยวกับริสกีเนี่ยพระองค์ทรงรอบรู้ทั้งหมด นะในการแสวงหาในการ ดิ้นรนขวนขวายที่จะให้ได้มาเพราะฉะนั้นคนมุสลิมเนี่ยจะมี กรอบของความถูกต้องตามแนวทาง ว่าสิ่งใดทำได้ที่เรียกกันว่าฮาลาล และสิ่งใดทำไม่ได้ที่เรียกกันว่า ฮารอมนะครับเพราะฉะนั้นในการแสวงหาริสกีไม่ใช่บอกว่า ทำทุกอย่างทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้เงินมาก็แล้วกันฉันจะขาย เหล้าขายเบียร์ขาย ยาเสพติดได้แล้วมันก็ได้เงินดีอันนี้ไม่ได้ นะหรือว่าจะแอบทำได้ไหมแอบเงียบๆถ้าพระองค์เราทรง รอบรู้ทรงเห็นทั้งหมดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะคดโกงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้ได้ริสกีมานั้นในโองการนี้ก็ยืนยันว่าเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงรู้เห็นแล้วก็รอบรู้ไป เสียทั้งหมดทุกเรื่องนะฮะคงไม่มีสิ่งใดที่จะ ปิดบังหรือว่าอำพราง ความรอบรู้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปได้ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือโองการที่คิดว่ามันมีหลักอะกีดะห์แล้วก็มีแนวทางข้อคิดคำสอนเนี่ยทำให้เรานั้นตื่นตัวแล้วก็รู้ตัวว่า เราเป็นใครมีหน้าที่อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นการได้มาของริสกีแล้วก็การจ่ายไปของริสกีเนี่ย เข้าแล้วก็ออกจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราจะต้องผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็แน่นอนว่าจะเป็นสิ่งที่ต้องถูก สอบสวนนะครับท่านหลายคงเคยได้ยินนะหะดีษบทหนึ่งที่ ท่านนบีได้บอกว่าเท้าทั้งสองจะไม่ขยับไปไหนวันกิยามะฮ์เนี่ยจนกว่าจะถูกสอบสวนถึง4ประการเนี่ยและใน4ประการที่ท่านนบีบอกก็มีเรื่องของทรัพย์สิน นะว่าได้มาอย่างไร แล้วก็ใช้จ่ายออกไปทางไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เกี่ยวข้องนะครับ ในประการต่อมานะ ทรัพย์สินที่เราจะใช้จ่ายเนี่ยที่ว่าริสกีมันมาถึงแล้วเนี่ยนะครับ บางคนก็ใช้จ่ายง่ายๆบางคนก็ ตะหนีขี้เหนียวไม่ยอมใช้ไม่ยอมจ่ายอะไรต่างๆนะครับ ก็มีหะดีษมีคำสอนจากท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้กล่าวไว้ว่าในแต่ละวันจะมีมลาอิกะห์ เนี่ยลงมาที่โลกดุนยานี้ และมลาอิกะห์สองท่านที่ลงมาเนี่ย ก็จะกล่าวขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยมลาอิกะห์ท่านแรกจะกล่าวว่าอัลลอฮุมมะอาติมุมซิกันไอมุมฟิกอน อัลลอฮุมมะอาติมุมฟิกอนคอลาฟัน มลาอิกะห์ท่านแรกจะกล่าวขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺว่าโอ้พระองค์อัลลอฮฺ ขอพระองค์ทรง ให้ชดเชย หรือว่าให้ทดแทนกับคนที่ใช้จ่ายไปในทางที่ถูก ก็แสดงให้เห็นว่าพอใช้จ่ายไปริสกีนั้นดูเหมือนหมดไปแต่ว่ามาลาอิกะห์ขอดุอาให้อัลลอฮฺ ชดเชยให้มันกลับมาอีกนะครับ ส่วนมาลาอิกะห์อีกท่านหนึ่งขอดุอายังไงครับ ขอดุอาอัลลอฮุมมะอะติมุมซิกันตะลาฟัน โอ้พระองค์อัลลอฮ์คนที่เขา กักเก็บหรือว่าหวงแหน ขี้เหนียวจนไม่ยอมใช้ไม่ยอมจ่ายเนี่ย ขอให้ทรัพย์สินเนี่ยมันหมดไปมันเสียหายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราได้รับรู้แล้วก็เป็นหลักอะกีดะห์เชื่อมโยง กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็ทำให้เรานั้นได้ ใช้หลักนี้แหละในการดำเนินชีวิตเผชิญกับคำว่าริสกีซึ่งเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามาก ตลอดทุกวันนะครับก็ขอฝากไว้กับท่านพี่น้องด้วยข้อคิดจากโองการที่30ในซูเราะห์อัลอิสรานะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์